ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะชวนมาปลูกโหระพาค่ะ ท่ามกลางสายฝนข้างนอกนะ เดี๋ยวแต่พี่จะปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ อุปกรณ์พี่พรก็มีไม้ตะเกียบแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวพี่จะปลูกระยะห่างประมาณ 30 เซนติเมตรต่อต้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ยังเล็กยังมองไม่ชัดค่ะ ลงไปประมาณ 65 ต้น เดี๋ยวพี่จะรดน้ำก่อน ก่อนปลูกพี่ก็รดน้ำให้ดินชุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่ขอรดเขาอีกทีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวพามาดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ